สวัสดีครับ มีลูกค้าถามว่า เครื่องปริ้น DTF เนี่ยเป็นยี่ห้ออะไร มีถามบ่อยมากเลยนะครับ อยากให้มาดูนะครับใกล้ๆเลยนะครับว่าเป็นยี่เป็นยี่ห้อ Epson นะครับ ถ้าเกิดเป็น DTF ไซส์ เอ สี่ เป็น แอล แปดศูนย์ห้า นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้นะครับ ถามว่าถ้าเกิดลูกค้ามีเครื่องปริ้นแล้วเนี่ยสามารถใส่หมึก DTF และปริ้นได้ไหม ยังไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าหมึกนะครับ มันจะต้องมีชุดกวนหมึกสีขาว ไม่งั้นปริ้นหมึกสีออกแต่หมึกสีขาวออกยาก เพราะมีความหนืดมากกว่า เราต้องติดตั้งชุดกวนหมึกนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ด้านหลังขวดเป็นสีขาวๆ อีกขวดหนึ่งนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นหมึกที่หมึกเสียแล้วว่าหมึกเดนนะครับ ก็สำหรับหมึกที่เสียมันก็จะวิ่งออกมาข้างหลังนะครับ อันนี้ของเป็น เอ สี่ เดี๋ยวเราไปดู เอ สาม กันนะครับ สำหรับ ปรินเตอร์ DTF เอ สาม นะครับ เป็นยี่ห้อ Epson แอล หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ดูยี่ห้อด้านหลังตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับ แอล หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีชุดกวนหมึกสีขาวนะครับ เป็นขวดสีขาวแล้วก็ขวดเดนหมึกเสียนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็สร้างความมั่นใจนะครับ ให้กับลูกค้าก็ชิ้นงานนะครับ เหมือนกับเสื้อตัวนี้เลย เป็นงาน DTF นะครับ สวยงามมากครับ